สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะน้อยก็นำข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ปี 2565 มาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนะคะ เนื่องจากว่าการลงทะเบียนในรอบนี้เนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปจากการที่ลงทะเบียนในรอบที่แล้วนิดหน่อยนะคะ จะมีคำว่าไม่มีครอบครัวกับมีครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย และตอนนี้แบบฟอร์มสำหรับการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 65 ก็ได้มีการเปิดเผยออกมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียดกันนะคะว่าใครที่ต้องการจะลงทะเบียนต้องลงแบบไหนมีขั้นตอนอะไรบ้างเพื่อที่จะไม่พลาดการรับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 65 นั่นเองค่ะ ก่อนจะไปติดตามรับชมอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ ค่ะและสำหรับในคลิปนี้นะคะน้อยก็ได้นำแบบฟอร์มโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 มาฝากทุกคนกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มมีการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่กันในวันที่ 5 กันยายนนี้แล้ว รวมระยะเวลาทั้งสิ้น 45 วัน ใครยังไม่พร้อมตั้งแต่วันแรกไม่ต้องรีบนะคะ ยังมีเวลา 45 วันเตรียมเอกสารให้พร้อมหรือว่าศึกษาแบบฟอร์มโครงการการลงทะเบียนให้ดีก่อนจะได้เรียบร้อยทีเดียวไปที่หน่วยลงทะเบียนแล้วก็เสร็จเลยนะคะไม่ว่าเราจะลงทะเบียนออนไลน์หรือว่าเราจะลงทะเบียนที่หน่วยลงทะเบียนแบบฟอร์มก็จะเป็นแบบฟอร์มเดียวกันนะคะ ก็จะมีการลงทะเบียนเหมือนกันหมดเลย เพียงอาจจะติ๊กคนละช่องเท่านั้น เดี๋ยวเรามาดูแบบฟอร์มหน้าแรกกันก่อนนะคะ สำหรับแบบฟอร์มหน้าแรกนะคะ เขาก็จะมีให้เราติ๊กหน่วยงานที่รับลงทะเบียนก็คือใครที่ไปลงที่สำนักงานคลังจังหวัดก็ติ๊กตรงนั้น ใครที่ลงสำนักงานเขตกรุงเทพก็ติ๊ก ใครที่ลงที่ว่าการอำเภอสำนักงานเมืองพัทยาหรือว่าจะลงที่ธกส.ธนาคารออมสิน ธนาคารกรุงไทยนะคะ ก็ติ๊กที่หน่วยลงทะเบียนที่เราไปลงทะเบียนได้เลยนะคะ ถัดมาที่เราเห็นจะเป็นวันเดือนปีพศที่เราลงทะเบียนก็คือเราไปลงทะเบียนวันไหนก็ใส่วันนั้นได้เลย เริ่มตั้งแต่วันที่ 5 กันยายนจนถึงวันที่ 19 ตุลาคม คราวนี้เรามาดูคำชี้แจงเพื่อประโยชน์ของทุกคนก่อนนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราต้องเขียนด้วยตัวบรรจงอ่านง่ายชัดเจน ครบถ้วนและถูกต้องนะคะ ในส่วนที่1นะจะเห็นว่าเป็นข้อมูลส่วนตัวของผู้ลงทะเบียน ข้อแรกเลยคือสถานะปัจจุบันนะคะ ก็คือมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าไม่เคยมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ตรงนี้ก็ติ๊กตามจริงนะคะ ใครที่เป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่าก็ติ๊กว่ามีบัตร ใครที่เป็นคนใหม่ติ๊กตรงไม่เคยมีบัตรนะคะ บรรทัดที่2นะคะ ข้อ2จะเป็นเลขประจำตัว 13 หลัก ก็ให้เรากรอกเลขบัตรประชาชน 13 หลักของเรานะคะ ข้อ 3 ตรงนี้จะเป็นคำนำหน้าชื่อสกุล นายนางนางสาว ใส่ชื่อชื่อกลาง ถ้าเกิดว่ามี ถ้าไม่มีไม่ต้องใส่นะคะ แล้วก็เขียนนามสกุลลงไป ข้อ 4 วันเดือนปีเกิดนะคะ ก็ให้ใส่ไปแบบนั้นนะคะ ข้อ 5 หมายเลขโทรศัพท์มือถือที่ติดต่อได้ อันนี้ก็ใส่หมายเลขเบอร์โทรศัพท์ของเราไป ส่วนที่อยู่ปัจจุบัน อันนี้ก็คือใส่ที่อยู่ของเราเลยนะคะ กรอกให้ครบถ้วน 7 วุฒิการศึกษาสูงสุด ตรงนี้ก็คือเราจบการศึกษาตรงไหนก็ติ๊กได้เลย ข้อ 8 สถานภาพการมีครอบครัว ตรงนี้เขาก็จะเขียนแจ้งไว้ให้ว่าสมาชิกในครอบครัวเนี่ยหมายถึงอะไร ก็คือหมายถึงสามีหรือภรรยาที่จดทะเบียนสมรส และบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายที่มีอายุไม่เกิน 18 ปี โดยนับถึงวันที่เปิดรับลงทะเบียนนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่รวมบุตรบุญธรรม เฉพาะที่ยังมีชีวิตอยู่นะคะ ตรงนี้เราก็ติ๊กเลย ถ้าเกิดว่าใครเป็นโสดไม่มีครอบครัว ก็ติ๊กตรงคำว่าไม่มีครอบครัว ถ้าหากว่ามีครอบครัวและจดทะเบียนสมรสก็ให้ติ๊กตรงมีครอบครัวนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่มีครอบครัวเขาก็จะแจ้งไว้ว่าไม่ต้องทำข้อ 10.2 และส่วนที่ 5 แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ติ๊กว่ามีครอบครัวก็ให้ทำข้อ 10.2 และส่วนที่ 5 ด้วยนะคะ ส่วนข้อ 9 เป็นการผูกบัตรประจำตัวประชาชนกับพร้อมเพย์คือมีไหม หมายความว่าเราเคยผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนไหม ถ้ามีก็ติ๊กว่ามี ไม่มีก็ติ๊กว่าไม่มีนะคะ คราวนี้เรามาดูส่วนที่ 2 กันบ้างนะคะ ตรงนี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการประกอบอาชีพนะ อาชีพนะคะ เขาก็จะหมายถึงงานที่ผู้ลงทะเบียนใช้เวลาทำเป็นส่วนใหญ่หรืองานที่ให้รายได้สูงสุด ตรงนี้ข้อ 10.1 ทุกคนต้องติ๊กนะคะ ก็คืออาชีพหลักของผู้ลงทะเบียน เขาก็จะมีให้เราติ๊กว่าว่างงาน มีงานทำก็คือติ๊กตามจริงทั้งหมดนั่นเองนะคะ ส่วนงานที่ทำเขาก็จะมีให้เลือกด้วยว่า รับจ้างอิสระทำธุรกิจส่วนตัวเป็นลูกจ้าง เป็นแรงงานแบบไหนเราก็ติ๊กตามนั้นเลย แต่ถ้าเกิดว่ามันมีไม่ตรงกับที่เขาให้เลือกนะ ก็สามารถติ๊กตรงอื่นๆได้นะคะ คราวนี้เรามาดูข้อ 10.2 นะคะ 10.2 อย่างที่แจ้งให้ทราบนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าเราเป็นคนโสดหรือลงแบบไม่มีครอบครัว ตรงนี้ไม่ต้องทำข้อ 10.2 ข้ามไปเลย แต่ถ้าเกิดเราลงแบบมีครอบครัวต้องติ๊กด้วยนะคะ ก็จะมีถามว่าเราคู่ครองคู่สมรสของเราว่างงานมีงานทำเป็นอาชีพอะไร เป็นข้าราชการ เป็นเกษตรกรเขาก็มีถามนะ เกษตรกรปลูกพืชชนิดไหน ข้าวข้าวโพด ถ้าเลี้ยงสัตว์ก็มีถามนะคะ ถ้าเกิดว่ามันไม่ตรงก็ติ๊กอื่นๆได้เลยนะคะ คราวนี้เรามาดูในส่วนที่ 3 ค่ะ ส่วนที่ 3 นะจะเป็นในเรื่องของรายได้ ตรงนี้เขาจะหมายถึงรายได้ที่ได้รับจากการประกอบอาชีพ รายได้ที่ได้จากสวัสดิการต่างๆจากรัฐบาล เช่น เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เบี้ยความพิการ เงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด รวมถึงรายได้อื่นๆนะคะ เช่น ค่าเลี้ยงดูบิดามารดาหรือบุตรหลาน ดอกเบี้ยเงินปันผล ค่าเช่าประโยชน์อื่นใดเงินรางวัลจากสลากกินแบ่งรัฐบาล ตรงนี้เขาหมายถึงรายได้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นเวลาที่เรานำมาคิดรายได้เฉลี่ยต่อปีนะคะ ก็ต้องนำมาคิดด้วยทั้งหมดนะคะ ข้อ 11 นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นรายได้รวมของผู้ลงทะเบียนในปีพ.ศ. 2564 ไม่รวมรายได้ครอบครัว ให้กรอกรายได้ที่ยังไม่มีการหักค่าใช้จ่ายที่ได้รับระหว่างเดือนมกราถึงธันวา64นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือให้เรานับรายได้รวมของปี 64 เท่านั้น ปี 65 ไม่เอามาคิดนะคะ ก็ติ๊กเลย มีรายได้หรือไม่มีรายได้ ตรงนี้ถ้าเกิดว่ามีรายได้ รายได้หลักมาจากไหน อย่างบางคนนะคะ เป็นผู้สูงอายุรายได้อาจจะมาจากสวัสดิการจากทางรัฐบาลนะคะ เป็นเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เราก็ติ๊กตรงสวัสดิการของรัฐได้นะคะ รวมแล้วทั้งปี 64 มีเงินเป็นจำนวนเท่าไหร่ก็ติ๊กเลย เขามีตั้งแต่ 1 บาทถึง 10,000 บาทเป็นช่องแรก แล้วก็สูงสุดก็คือที่มากกว่า 100,000 บาทต่อปีนั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็ให้เราติ๊กตามจริงนะ ข้อ 12 นะคะ ก็จะเป็นรายได้รวมของสมาชิกในครอบครัวในปีพ.ศ. 2564 ไม่รวมผู้ลงทะเบียนก็คือให้กรอกรายได้ที่ยังไม่หักค่าใช้จ่ายนะคะ เพราะฉะนั้นข้อ 12 เนี่ยไม่ต้องเอาเราเข้าไปนับนะ นับเฉพาะเป็นของคู่สมรสของคนในครอบครัวเท่านั้นนะคะ ก็คือติ๊กเลย ซึ่งเขาก็จะมาเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าสมาชิกในครอบครัวก็คือหมายถึงสามีหรือภรรยาที่จดทะเบียนสมรส แล้วก็บุตรที่อายุไม่เกิน 18 ปีอย่างที่บอกนะคะคำว่าครอบครัวถึงเราจะมีลูกหลายคน แต่ถ้าลูกคนที่เขาเกิน 18 ปีไปแล้ว ไม่ต้องนำมาคิดนะคะ ข้อ 13 ตรงนี้จะเป็นในเรื่องของหนี้สินในระบบและนอกระบบของผู้ลงทะเบียนณวันที่ลงทะเบียนหนี้สินในระบบเขาก็จะหมายถึงการกู้ยืมเงินจากธนาคารสหกรณ์กองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือว่ากยศ.นะคะ กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตร พิโกไฟแนนซ์ นาโนไฟแนนซ์นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสินเชื่อนอกระบบก็เช่น การกู้ยืมเงินระหว่างเพื่อนฝูง ญาติพี่น้อง บุคคลทั่วไป นายทุน หรือเงินด่วนเสาไฟฟ้าเขาก็เอามาคิดด้วยนะคะ ตรงนี้ก็ติ๊กตามจริงไปเลย ไม่ได้มีผลอะไรนะคะ ถ้าไม่มีหนี้สินอะไรก็ติ๊กไม่มีหนี้สิน ถ้ามีหนี้สินก็ติ๊กว่ามีหนี้สินแล้วต้องติ๊กให้เขาด้วยว่ามีหนี้สินในระบบอยู่เท่าไหร่ มีหนี้สินนอกระบบอยู่เท่าไหร่นะคะ มาถึงส่วนที่ 4 ตรงนี้เป็นความต้องการให้ภาครัฐช่วยเหลือ ตรงนี้เขาก็จะเอาไปประมวลเฉยๆนะคะ เพื่อที่จะดูว่าในอนาคตเขาจะช่วยเหลืออะไรเราเพิ่มเติมได้นะคะ ข้อ 14 ก็คือท่านมีความต้องการให้ภาครัฐช่วยเหลือในด้านใดบ้าง ถ้าไม่มีก็ข้ามไปนะคะ ไปถึงเป็นส่วนที่ 5 กรณีมีครอบครัว หรือว่าส่วนที่ 6 กรณีไม่มีครอบครัว แต่ถ้าเกิดว่าต้องการก็ติ๊กได้เลย เช่น ลดภาระค่าครองชีพในชีวิตประจำวัน ได้แก่ค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค ค่าใช้จ่ายด้านพลังงานและสาธารณูปโภค ตรงนี้เราก็ติ๊กไปเลยนะคะ ส่วนที่ 4 ก็ต่อมาแบบหน้าถัดมานะคะ จะเป็นเรื่องน้ำมันค่าโดยสารค่าใช้จ่ายการศึกษาเนี่ยตรงนี้อย่างที่บอกนะคะว่าถ้าสมมติค่าโดยสารที่หลายๆคนบอกว่าไม่อยากได้กันก็ไม่ต้องไปติ๊ก เดี๋ยวเขารวบรวมข้อมูลเขาเห็นว่าหลายๆคนไม่อยากได้ตรงนี้แล้วแต่อยากได้ตรงอื่นแทนเขาก็จะได้เอาไปประมวลผลดูนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ให้ติ๊กตามจริงไปเลยสำหรับหน้านี้นะคะ มีหลายเรื่องมากว่าหาสินเชื่อให้แก้ไขหนี้เงินกู้นอกระบบอะไรตรงเนี้ยติ๊กไปเลยนะคะ คราวนี้มาถึงในส่วนที่ 5 ตรงนี้อย่างที่บอกตั้งแต่แรกนะคะ ใครที่ลงทะเบียนเป็นคนโสด ไม่ต้องกรอกข้อมูลในส่วนนี้จะกรอกเฉพาะคนที่ลงทะเบียนแบบมีครอบครัว นั่นก็คือเป็นข้อมูลสมาชิกในครอบครัวของผู้ลงทะเบียนเฉพาะที่มีครอบครัวก็สามีภรรยาคู่สมรสก็กรอกเลขบัตรประชาชนไปนะคะ ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด รวมถึงบุตร มีบุตรกี่คนก็กรอกไป เขามีบุตรให้กรอกถึงคนที่ 9 เลยนะคะ ตรงนี้ก็กรอกไปตามจริงเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูในส่วนที่ 6 กันบ้าง ส่วนที่ 6 ตรงนี้ก็จะเป็นคุณสมบัติของผู้ที่ลงทะเบียนโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองนะคะ ก็เป็นเงื่อนไข 8 ข้อที่นายได้แจ้งในหลายๆคลิปแล้วนั่นเอง อย่างเช่น ต้องมีอายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป เป็นสัญชาติไทย ต้องไม่เป็นบุคคลกลุ่มนี้ มีรายได้เท่านั้นเท่านี้ ประมาณนี้นะคะ ก็คืออ่านให้ละเอียดจะได้เข้าใจนะคะ ว่าเงื่อนไขคนที่จะไม่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นยังไงบ้างนะคะ คราวนี้มาดูในส่วนที่ 7 ค่ะ ส่วนที่ 7 ก็จะเป็นการรับรองความถูกต้อง ตรงนี้เขาก็จะเขียนตัวแดงไว้เลยนะคะว่า กรุณาตรวจสอบข้อมูลข้างต้นให้รอบคอบ และลงลายมือชื่อให้ครบตามจำนวนสมาชิกในส่วนที่ 5 ที่อยู่ที่หน้าที่ 5 นะคะ ตรงนี้เฉพาะของคนมีครอบครัวนะคะ การรับรองความถูกต้องของผู้ลงทะเบียน ข้าพเจ้าขอรับรองว่าข้อมูลข้างต้นและลายมือชื่อของสมาชิกในครอบครัว ในส่วนการยินยอมให้เปิดเผยและตรวจสอบข้อมูลส่วนบุคคลของข้าพเจ้า และสมาชิกในครอบครัวของข้าพเจ้าถูกต้อง และเป็นความจริงทุกประการ อีกทั้งขอรับรองว่าเป็นผู้มีคุณสมบัติตามที่โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐกำหนด หากข้าพเจ้าให้ข้อมูลกับหน่วยงานของรัฐเป็นเท็จ ข้าพเจ้ายินยอมให้ตัดสิทธิ์ระงับสวัสดิการหรือประโยชน์อื่นๆ รวมทั้งคืนเงินที่ได้ใช้จ่ายไปพร้อมดอกเบี้ยทันที หรือดำเนินการอื่นใดตามที่กระทรวงการคลังพิจารณาเห็นสมควร และหากพบว่ามีการปลอมแปลงลายมือชื่อของสมาชิกในครอบครัวในแบบฟอร์มลงทะเบียน ข้าพเจ้ายินยอมให้ดำเนินคดีตามกฎหมาย ข้าพเจ้าจึงได้ลงลายมือชื่อไว้เป็นสำคัญ ซึ่งตรงนี้นะคะเราจะต้องไปลงลายมือชื่อที่หน่วยรับลงทะเบียนเท่านั้นนะคะ ส่วนข้อที่ 8 การยินยอมให้เปิดเผยและตรวจสอบข้อมูล ตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ลงทะเบียนแล้วก็สมาชิกในครอบครัวนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าสามีภรรยาลูกที่เป็นครอบครัวลูกมีกี่คน ตรงนี้ต้องเซ็นให้หมดทุกคนนะคะ แล้วก็ยินยอมให้ตรวจสอบข้อมูลด้วยนะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นเอกสารที่เราต้องกรอกทั้งหมดนั่นเองนะคะ ส่วนหน้าสุดท้ายตรงนี้เนี่ยจะเป็นสำหรับเจ้าหน้าที่นะคะ ก็คือส่วนที่ 9 และ 10 เก็บไว้ที่หน่วยรับลงทะเบียน ส่วนที่ 9 ก็จะเป็นหลักฐานยืนยันการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ แล้วก็ส่วนที่ 10 จะเป็นเอกสารประกอบโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ตรงนี้ก็คือกรอกข้อมูลดูตรวจสอบอะไรให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาถึงส่วนที่ 11 นะคะ ก็จะเป็นหลักฐานยืนยันการลงทะเบียน ซึ่งส่วนนี้เขาจะให้ผู้ลงทะเบียนเก็บไว้เป็นหลักฐานยืนยันการลงทะเบียน ก็คือให้เราเก็บไว้อย่าทำหายนั่นเองค่ะทางกระทรวงการคลังก็จะนำข้อมูลของเราไปตรวจสอบไปพิจารณาแล้วก็คาดว่าน่าจะประกาศผลให้เราทราบได้ในเดือนมกราคม 66 นะคะ ส่วนใครที่ไม่ผ่านแต่เรารู้สึกว่าเอ๊ะเราอยู่ในเงื่อนไขทุกอย่างทำไมไม่ผ่านตรงนี้ก็สามารถยื่นอุทธรณ์ได้เช่นเดียวกันนะคะ คาดว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ปี 65น่าจะเริ่มใช้ได้ในช่วงปลายปลายเดือนกุมภาพันธ์66 นะคะ เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าใครที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐลายเก่าอยู่นะ ตอนนี้ถึงแม้ว่าวันที่หน้าบัตรจะมีวันหมดอายุนะคะ ถึงแม้จะเลยวันหมดอายุไปแล้ว ก็จะใช้ได้จนกว่าเขาจะประกาศใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ซึ่งจะใช้บัตรประชาชนแทนนั่นเองนะคะ คลิปนี้นายก็นำแบบฟอร์มมาให้ทุกๆท่านได้เช็คดูก่อนว่าเรามีเงื่อนไขตรงไหน เราต้องเซ็นอะไร เราต้องกรอกเอกสารอะไรบ้าง เตรียมหลักฐานอะไรบ้างนะคะ เพื่อเวลาที่ถึงวันที่ไปลงทะเบียน เราก็จะได้ลงทะเบียนแบบผ่านง่ายๆ ฉลุยเลยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหมายความว่าลงทะเบียนได้แต่เงื่อนไขต้องครบตามคุณสมบัติด้วยนะคะ หากใครมีข้อสงสัยอะไร คอมเมนต์สอบถามไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ